ฮึม โดนขี้แม่แป้งแล้ว อืม อืม โอ้ยเครียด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  ช้างอะไรขี้โกรธแท้ ยกยกขาหน้าเย้ นะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แปดปีจักปี ตัวใดครับ
อะไรเขาก็ท่องเลย
เขามันนะ
เออไปตัวน้ำมือ ตัวน้ำไปเดี๋ยวก็จะเข้า
มาแล้วมาแล้วมาโอ้หลบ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 
ก็ยังออกกำลังกายวันนี้
ห้องวะ
ฮะ
มันห้องวะ
ก็บ่ปานใดบ่ห่วงดอกแต่ว่ามันแม่มันห่วงบ่แห้ง
ตัวนั้นน่ารักน่ารัก
ดื้อครับดื้อบ่สมตัวเลยไอ้กำลังยี่สิบมื้อนึง
เออ
กลางเดือนครั้งแรก
อืมอืมอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งฮึฮึ ฮึฮึฮึ ฮึฮึ นอนเล่น
ไปเอาสายยางไปต่อให้เดือนกันเลย ทำไม มันโทษมันคิดเดี๋ยวผมกัน ดันกันกัน
มันดันมันนั่นดิ
เออเดี๋ยว ดื้อยังว่าบ่สมตัว เกิดพอยี่สิบมื้อนึงดื้อมัน
พอมันง่าบ่ครับ
ครับผม
อันนั้นพอมันดอวะ
อาดอยนี่
ทางไหนเนาะอ่านด้วย
ดอยอินทนนท์เด็กของตะลุงนะ
อ๋อ
เฮียนฝากเจ้าขับรถมา
ตัวใดครับอินทนนท์น่ะนะ
เอออินทนนท์
พอมันน่ะนะ
เออนี่แหละตัวเรา แต่มันมีดอกมัน
อะดอนนี่ก็ลูกมันบ่
บ่บ่
อ๋อ อินทนนท์ปีหนึ่งเขาได้จักโตนี่ปีปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีปีนี้ได้สองตัว
สองแสนแล้วเนาะ
เออจับไปนู่น
อายุแค่ยี่สิบวันนะแต่ว่าซนมาก <laughs> น่ารักดี โอ้ โห ลูกบ่ขึ้น ลูกบ่ขึ้น โอ้ โอ้ อ่ะตัวนู้นไอตัวนู้นพี่เขานะ อายุแปดปี พี่ชาย อันนี้น้องชาย โอ้แกล้งแม่ โอ้แกล้งแม่แล้ว หนีเร็วหนีเร็ว ดาว ดาวยังลูกดาวยังนะ ดาวมงคล พายดาวมงคล ฮึม โอ้ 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 ถูต้นไม้คันคัน น่าจะเห่านะ เห่าจากแม่น่าจะลงมาหาลูกละ เฮ้ย จำซน โอ้น้ำมันพ่นใส่อีก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไหม ไอ้ใหญ่ตะแคงตะแคงใส่ เอ้ยเหนือเหนือ เฮ้ย กำลังจะยืดตัวนะครับ อายุได้เกือบหนึ่งปีละอีกประมาณไม่กี่วัน อันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด อีก อันนี้เดือนกรกฎาคม สิบวันสิบอีกสิบสิบห้าวันนะวันเกิดดาว หืมหืม แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะครับ โอ้ยมาถ่ายดาวลืมนะฮะ เขาก็มีผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือ ตะกรุดดาวมงคลกับปีเสื้อดาวมงคล อืม สนใจก็ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับหรือว่ามาเยี่ยมเขาก็หน้าร้านเขาเลย เป็น
บ่มีกล้วยดอกสาวมันหยาบ
สิน ผลิตภัณฑ์เสริมรายได้เสริม นะครับ <laughs> เป็นไรฮะ ฮะ ดูตะแคงตะแคงหัว
ยกสองขาลังมึงนาย
<laughs>
ยกสองขาลังมึง
ไอ้เหี้ยอะไรอะไรโกรธโกรธ
ยกสองขาลังแม่เร็วๆ
โกรธไอ้ไหนไหนไหนเฮ้ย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 ไม่พอใจครับเฮ้ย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 
ยกสองขาลังก็เร็วๆ
อืมกัดมือครับกัดมือแล้วเฮ้ย เฮ้ย
อันมือว่าน่ะต้นสร้างตัวคือเฮ็ดให้มันเบิ่ง
อืม <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ
เอาสองขาลังมึงแล้วแล้วแล้ว
ให้ดูด่างวะ ดูช้างดิ
ดำ
อันนี้เขาจ้างคนเกี่ยวอ่ะปะ เปล่า
อืมลูกน้องเขา
อืม
เขาเลี้ยงช้าง
จากมือเนาะนะ
อุ้ยสร้างหลายตัวก็เลยเลี้ยงกันได้
อ๋อ อืออือ วายเล่นโซ่ไม่ได้แล้ววาย ผูกสั้นลงนะครับ โอ้ไปจกดากแม่นะ ดูดูมือได้ไปจกดากแม่เฮ้ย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 ได้นะครับ ถ้าเขาผูกอยู่นี่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ลุงเราไปใส่
ไปเบิ่งสร้างทับกัน
อ๋อ ว้าย นึกว่าหยุดกินขี้แม่แล้ว อี
เบา
อีเอากินด้วยกินด้วยไหมครับ Nope. เอามาใส่ได้อีก อี อีอี ผู้บ่าวกินขี้ เอออร่อยครับอร่อยฮะ อี จะปีหนึ่งแล้วนะลูกยังกินขี้แม่งเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมทำไมอ่ะ หล่อๆครับหล่อๆดาวอ่ะ
Nope.
หล่อๆดาวบอก นี่ดาวกินขี้ดาวกินขี้ ดาวกินขี้ดูเสียงดิ เจอกันไม่ได้ครับ เฮ้ยเอามือ มาจับขาเราใช่ป่ะ ใช่ป่ะดูหน้าเนี่ยมีดีขี้จะมาจับ เขาจับ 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 เขาจับดูความ เอานอนแล้วนอนแล้วเขาชอบนอนนะครับรู้ว่าผมจะไป เฮ้ยไม่จับดีกว่า แม่แป้งแป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะแม่แป้ง นี่เราจับเขาได้เห็นไหมเขาจะชินว่า เราน่ะมา จับเขาอย่างนี้เขาจะนอนนอนให้ผมจับ เขารู้ว่าบักเสือมานี่นอนก่อน มันก็จะมาหยอกอย่างนี้แหละอ่า ยอโดนจนได้ครับ โดนขี้แม่แป้งแล้ว อืมอืมอืม อืม โอ้เครียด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  ช้างอะไรขี้โกรธแท้ ยกยกขาหน้าเย้ นะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แต่ก็ต้องขออภัยในเสียงลมนะครับ รู้ไถไถ เดี๋ยวนี้เขามีท่าใหม่ของเขานะ เวลาเขาไม่พอใจจะเอาหัว ทิ่มดินแล้วยกขาขึ้นครับ แต่ว่า ดินมันลื่นนะครับ